สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดข้อการใช้สมาร์ทโฟนอย่างไรให้ปลอดภัยบนโลกอินเทอร์เน็ต สิ่งที่ต้องทำนะคะคืออย่างแรกเลยการเปลี่ยนรหัสผ่านทุกๆ สามถึงหก เดือนค่ะ ถึงแม้มันจะยุ่งยาก แต่การเปลี่ยนรหัสบ่อยๆเนี่ยจะทำให้การโดนแฮ็กเป็นไปได้ยากขึ้นนะคะ และก็ไม่นำเข้าข้อมูลส่วนตัวมากเกินไป เช่น ใส่หมายเลขโทรศัพท์ วันเกิด หรือใส่รหัสผ่านลงไปบนเว็บ การกำหนดสิทธิ์ผู้เข้าถึงข้อมูลค่ะ คนบางคนเนี่ยคุณอาจจะไม่รู้จัก การกำหนดสิทธิ์นี้จะทำให้ข้อมูลของคุณเนี่ยเป็นส่วนตัวมากขึ้น การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการบ่อยๆ การที่หมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการบ่อยๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะทำให้ระบบปฏิบัติการเราเนี่ยปลอดภัยมากขึ้น และก็อย่าแชร์ทุกอย่างที่เห็น ควรจะตรวจข้อมูลว่าเป็นเท็จจริงแค่ไหนก่อนที่จะแชร์นะคะ ตรวจสอบประวัติการใช้งานอินเทอร์เน็ตบ่อยๆ เพราะบางทีคุณอาจจะโดนแฮ็กโดยที่ไม่รู้ตัว การใช้ระบบรักษาความปลอดภัยในทุกอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ อย่างเช่นการใช้ วี พี เอ็น วี พี เอ็น เนี่ยถือว่าเป็นกุญแจล็อกเลยล่ะค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง ได้รับความรู้ไหมเอ่ย ก็ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ แล้วเจอกันคราวหน้า บ๊ายบาย